ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ระยะนี้เสียงผมก็ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ นะก็อ้าวทนฟังเสียงอู้อี้หน่อยเหมือนมีอะไรอุดอยู่ในรูจมูกทั้งที่ จมูกก็โล่งดีนะครับวันนี้มีปัญหาที่จะ มา ตอบกับแฟนรายการนะครับ ท่านถามมาอย่างนี้ครับบอกว่า ขอรบกวนถามอาจารย์ด้วยค่ะ ข้างบ้าน เป็นบ้าน ร้าง มีต้นไทรขึ้น ตอนนี้สูงท่วมหลังคาบ้านเขาแล้ว เมื่อกลางปีที่แล้วจะเทพื้นปูนหน้าบ้านเรา หมายถึงว่าในวงเล็บในรั้วบ้านเราเพิ่ม ตอนปรับพื้นดิน เพื่อผูก เหล็ก พบรากไทร ฝอยแผ่เข้ามาเยอะมาก และพบรากใหญ่เท่าแขนเด็กโตด้วยค่ะ และเมื่อเดือนที่แล้วพบว่าพื้นกระเบื้อง ในบ้านดันขึ้นมานิดหน่อย คิดว่าอาจจะเกิดจากรากไทร รบกวนสอบถามอาจารย์ว่ารากไทร ของไทรจะไปได้ไกลขนาดไหน และน่าจะดันพื้นบ้านเรา ใช่ไหมคะ แหมอันนี้ เป็น เรื่องที่น่าหนักใจแทนนะท่านนะครับเพราะเหตุว่าไทรนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่ที่บ้านเรา เป็นขึ้นอยู่ข้างบ้านซึ่ง เจ้าของก็ไม่ได้มาอยู่แล้วก็เป็นบ้านร้าง นะครับอันนี้หนักใจตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดนะฮะคืออย่างนี้ คืออย่างนี้ ไทรเนี่ยนะครับ รากมันเนี่ย ไปไกลได้เป็นสิบเมตรเลยครับ นะ ถามว่าทำไม วันหนึ่งผม เอาต้นไม้ไปปลูกที่ ริมชายแม่น้ำ นะครับแม่น้ำท่าจีนบ้านผม ตอนแรกผมก็ยังมองไม่ค่อยเข้าใจก็ยังนึกว่าเป็น ต้นลำพูลำแพนที่เอาไปปลูก แต่มาไม่ได้ไปสนานไปเจออีกทีโอ้โห มันเป็นต้นไทรใหญ่มาก นะด้านหนึ่งนะมันลงน้ำไม่ได้ มันย้อนมาอีกด้านหนึ่ง ก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันไปได้เป็นสิบเมตร นะครับแล้วรากแต่ละ รากที่เดินไปเนี่ย มันเป็นรากใหญ่ แล้วก็แข็งแรงมาก คือถ้าอยู่ในที่สาธารณะคงไม่เป็นไร แต่ถ้ายังอยู่ในบ้านอย่างที่คุณส่งภาพมาให้ดูเนี่ยนะ เป็นเหมือนบ้านจัดสรรอยู่เนี่ย อันเนี้ยมันไปรอบเลยครับ นอกจากบ้านคุณบ้านคนอื่นก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ วิธีแก้ จำเป็นมากครับ ที่จะต้องตัดต้นไทรต้นนี้ ตัด ตัดก็หมายความว่าเราต้องหาคนที่มีความชำนิชำนาญนะครับอย่างที่ผมดูรูปเนี่ย มันขึ้นปกคลุม หลังคาบ้านเขาแล้ว ก็ต้องเริ่มจาก คนที่มีความชำนิชำนาญนะครับ ตัดกิ่งที่มันครอบคลุมหลังคาเนี่ยออกมาก่อน จนกระทั่งพ้นตัวหลังคาบ้านเขาแล้ว ก็ทำการตัดโค่น นะฮะแต่ถามว่า สมมุติเราตัดออกมาหมดแล้วเนี่ย พอตัดโค่นไปเนี่ย ถามว่าไทรมันตายไหมไม่ตายครับ มันจะขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะไม่ให้มันขึ้น นะครับ ก็จะต้อง เอายาทาตอ นะครับยาทาตอก็หรือบางคนจะเรียกว่ายาฆ่าตอก็ได้ คือเอายา ไปซื้อตามร้านเคมีเกษตรมีหลายยี่ห้อนะฮะ พอทาไปที่ลำต้นไทรแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆตายแล้วก็ผุเปื่อยไปทีนี้พอลำต้นมันไม่มีใบมาปรุงอาหารสังเคราะห์แสงแตกใบใหม่ไม่ได้แล้ว รากเก่าก็จะค่อยๆผุพังไปเอง นะครับนี่ อันนี้ก็คือวิธีการ นะหรือไม่เช่นนั้น ก็ เอาสาร ไกลโฟเซต ฉีดพ่นใบที่มันแตกมาใหม่ นะแล้วก็ใช้ยาทาต่อดีที่สุดนะครับ คราวนี้จะทำยังไง ในเมื่อมันไม่ใช่เป็นไทรที่บ้านเรา แต่รากไทรนั้นน่ะ มาถึงบ้านเราแล้ว แบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าบ้านท่านอยู่ที่ไหนนะฮะ ท่านก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้อง นะครับและไอ้ที่เราบอกว่าเราพบ เรียกว่าตอนที่จะเทปูนเห็นรากไทรใหญ่เท่าแขนอะไรเนี่ยเราถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ไปเรียกเจ้าหน้าที่มาอยู่เขตไหนอำเภอไหนนะฮะแล้วก็ แจ้งความจำนงว่าไทรต้นนี้ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านเราก็ขอให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการเขารับดำเนินการให้ไหม ถ้าเขาไม่รับดำเนินการให้ นะ คราวนี้ เราเองเนี่ยติดต่อกับเจ้าของบ้านเนี่ยได้ไหม ว่า เราจะดำเนินการให้แต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเจ้าของบ้าน จะช่วยรับผิดชอบกับเราไหม นะครับ ทีนี้เวลาเรามีต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจถ้าอยู่ในกรุงเทพแต่ในต่างจังหวัดเนี่ย ในต่างจังหวัดจะมีคนที่เขามีอาชีพ รับตัดต้นไม้ เพียงแต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนกันว่า ไม้ทั้งหมด หมายว่าต้นไม้ทั้งหมดเนี่ย เขาจะต้องได้ไป แต่ เราไม่ต้องจ่ายค่าตัด นะครับ แต่อันนั้นเป็นขั้นตอนแค่การตัดนะ แต่ตอนที่จะให้มันตายเนี่ย ผมว่ายังไงยังไงเราก็ต้องดำเนินการเองนะครับลองดูนะครับ ติดต่อ หนึ่ง เจ้าหน้าที่สองเจ้าของบ้าน นะถ้าเขาไม่ยอมมาทำอะไรนะฮะ เราเขายอมให้เราดำเนินการไหมนะแต่ถ้าไม่อีกก็ถึงขั้นตอนที่จะต้อง ร้องเรียนกันอย่าง เป็นทางการแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราว ทีนี้ถ้าเป็นไม้บางอย่างเนี่ยคนรับซื้อเขาก็ไม่ซื้อนะ แต่ถ้าเป็นไม้อย่างต้นไทรเนี่ย คนที่เขารับซื้อไม้เนี่ยเขาซื้อ นะคือเดี๋ยวนี้มันก็ดีไปอย่างว่า อย่างบ้านผม ผมป่วยเป็นมะเร็งมาหลายปี มีที่อยู่แปลงหนึ่งเคยเป็นสวนมะม่วง ช่วงที่ผมไม่ได้ไปดูเนี่ย ก็ปรากฏว่า ไอ้ด้วงหนวดยาวก็มาทำลาย ต้นก็ตาย นะต้นไม้ที่เราไม่ได้ไปดูแลหลายปีเพราะว่าเราป่วยเนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นมาต้นใหญ่ใหญ่ๆ นะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็มีคนโทรศัพท์มาหาผม บอกว่า เขาขอเข้าไปตัดต้นไม้ ได้ไหม นะไม้เขาเอานะแต่ค่าตัดเขาไม่คิด ผมก็ให้เขาไปตัด ยกเว้นต้นไม้บางต้นที่ผมอยากจะเหลือไว้ สำหรับ สร้างร่มสร้างเงาเอาไว้บ้างซึ่งคุยกันรู้เรื่องดีครับ นะคุยกันรู้เรื่องดีจะให้เขาตัดแต่งกิ่งยังไงก็ก็ได้ รวมไปจนกระทั่งถึงไม้ชายรั้วบ้านผมเนี่ย นะครับ ก็ปรากฏว่ามันเป็น รั้วที่เดิมเนี่ยก็ปลูกต้น ชบาไว้ แล้วก็จากชบาก็แทรกด้วยต้น อโศก ต้นอโศกก็สูงโด่งขึ้นไป แต่ทีนี้ พอเราเอาลวดไวเมตไปขึงเป็นรั้วเนี่ยบางที ข้างบ้านติดกันเนี่ย นะ แต่ว่าไม่ใช่อยู่ในเขตบ้านเรานะ บางทีเราก็ไปตัดไม่ได้ จากต้นไม้ต้นเล็กๆโดยเฉพาะที่ร้ายกาจมากนะครับ ก็จะเป็นอย่างมะขามเทศ เนี่ยเป็นไม้มีหนามด้วย มะขามเทศไทรต้นโพอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งผมเองก็เจรจา กับคนที่มาตัดต้นไม้ ที่บ้านผม นะว่ามาตัดได้ไหมเขาก็บอกได้แต่เขาจะต้องขอแกะรั้ว ซะก่อนเพื่อดำเนินการแล้วหลังนั้นก็จะผูกรั้วให้ตามปกติ นี่นี่ก็เป็นเรื่องที่ที่จริงแล้ว ถ้าชุมชนที่ท่านอยู่เนี่ยนะ มีหน่วยงานมีองค์กรนั้นน่ะเขาควรจะมาดูแลให้เราได้ นะครับก็ลองประสานงานดูก็รับทราบข้อมูลนี้ด้วยความเห็นใจนะครับ
ท่านผู้ฟังที่ฟังผมคุยอะไรแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับส่งจดหมายมาก็ที่ตู้ปน สิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือถ้าจะฝากคำถามก็ให้ส่งไปที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ กรุณาอย่าฝากข้อความใดๆไว้ในอินบ็อกซ์นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน